เขมรห้าวจัดค่ะ วางแผนยึดเขาสัตตะโสม เคยปีนจะยึดเขาลูกนี้ แต่สุดท้ายหนีเผ่นแทบไม่ทัน เขมรค่ะเล็งเขาสัตตะโสม เคยพยายามปีนขึ้นมา หมายจะยึดเขาลูกนี้ แต่สุดท้ายค่ะรีบลงจากเขาเผ่นแทบไม่ทัน สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกได้มีการเปิดเผยว่าในช่วงเช้าวันเดียวกัน หน่วยทหารในพื้นที่กองกำลังสุรนารี ได้ดำเนินการปรับปรุงเส้นทางบริเวณเนิน สี่หกเก้า และเนิน เจ็ดสี่ห้า ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพื่อใช้ในภารกิจลาดตระเวน และส่งกำลังบำรุง โดยยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวค่ะ อยู่ภายในเขตราชอาณาจักรไทยอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามนะคะ ระหว่างการปฏิบัติงานได้มีทหารกัมพูชาเข้ามาสอบถาม และขอให้ชะลอการดำเนินการชั่วคราวค่ะ เพื่อตรวจสอบในรายละเอียดเกี่ยวกับเขตพื้นที่ ส่งผลให้ผู้บังคับบัญชาของทั้งสองฝ่ายได้มีการหารือกันค่ะ โฆษกกองทัพบกกล่าวต่อนะคะว่าผลจากการหารือดังกล่าวทำให้ฝ่ายกัมพูชามีการยอมรับว่าถนนที่กำลังก่อสร้างอยู่ภายในเขตแดนของประเทศไทยอย่างถูกต้อง จึงสามารถตกลงกันได้ และหน่วยทหารไทยสามารถดำเนินภารกิจต่อไปได้ตามแผนที่วางไว้ ยืนยันว่าการดำเนินการของหน่วยทหารทั้งหมดเป็นไปตามกรอบบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจะทำหลักเขตแดนทางบกระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะ ซึ่งฝ่ายไทยยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด และไม่เคยมีการละเมิดข้อตกลงดังกล่าวแต่อย่างใด โดยภารกิจในพื้นที่นี้เป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงเส้นทางที่ดำเนินการมาแล้วในหลายจุดค่ะ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนของกองทัพบกค่ะ ทั้งนี้การหารือกับฝ่ายกัมพูชาได้เสร็จสิ้นลงด้วยความเข้าใจที่ตรงกัน และฝ่ายกัมพูชาค่ะ ได้แสดงท่าทีเห็นพ้องและยอมรับในข้อเท็จจริงอย่างชัดเจนค่ะ ล่าสุดวันนี้ค่ะ วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฟซบุ๊ก วาสนานาน่วม ได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นที่กัมพูชาเล็งเขาสัตตะโสมค่ะ โดยมีการระบุข้อความเอาไว้ว่า และแล้วหนึ่งในสี่ข้อตกลงจาก เจ บี ซี ครั้งที่หก ก็พุ่งตรงมาที่เขาสัตตะโสมที่ประชุมเห็นชอบให้จัดทำข้อกำหนดทางเทคนิคการเดินสำรวจพื้นที่ตอนที่หก จากเขาสัตตะโสมไปจนถึงหลักเขตแดนที่หนึ่งของช่องสงามศรีสะเกษค่ะ ในเมื่อเขาสัตตะโสมเป็นของไทยอยู่ในเขตไทย ทหารไทยวางกำลังอยู่ไม่จำเป็นต้องปักปัน แต่เขมรอยากได้เพราะสูงข่มจุดสำคัญในพื้นที่ใกล้ปราสาทเขาพระวิหาร เขมรเคยพยายามปีนขึ้นมา หมายจะยึดเขาลูกนี้ แต่รีบลงมาจากเขาแทบไม่ทันค่ะ การประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา หรือ เจ บี ซี ครั้งที่หก จัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ ณ กรุงพนมเปญ ราชอาณาจักรกัมพูชา ฝ่ายไทยค่ะมีนายประสาท ประสาทวินิจฉัย ที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศด้านเขตแดน เป็นประธานคณะกรรมาธิการร่วมฝ่ายไทย ด้านฝ่ายกัมพูชาค่ะ มีนายลำเจียรัฐมนตรีรับผิดชอบ สำนักงานเลขาธิการกิจการชายแดนแห่งชาติกัมพูชาค่ะ เป็นประธานคณะกรรมาธิการร่วมฝ่ายกัมพูชา โดยคณะกรรมาธิการเขตแดนประกอบด้วยผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทั้งสองประเทศค่ะ การประชุมครั้งนี้ค่ะ เป็นการประชุมครั้งแรกในรอบ สิบสาม ปีเลยทีเดียวนะคะ หลังจากการประชุมครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่กรุงเทพมหานคร ทั้งสองฝ่ายร่วมกันหารืออย่างกว้างขวาง ซึ่งในประเด็นการดำเนินงานด้านเทคนิคภายใต้กรอบกลไก เจ บี ซี นำไปสู่ความคืบหน้าสำคัญค่ะ ได้แก่ หนึ่ง รับรองผลการประชุมคณะอนุกรรมาธิการร่วมไทยกัมพูชา ครั้งที่สี่ ณ เมืองเสียมราชค่ะ โดยทั้งสองฝ่ายค่ะเห็นตรงกันต่อตำแหน่งที่ตั้งของหลักเขตถึง สี่สิบห้า หลัก และเห็นชอบให้นำเทคโนโลยีไลดาร์มาใช้ในการจัดทำภาพถ่ายทางอากาศ เพื่อความรวดเร็วในการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนค่ะ ข้อที่สองนะคะ เห็นชอบให้มีการแก้ไขแผนแม่บทว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งจัดทำขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ เพื่อนำเทคโนโลยีไลดาร์มาใช้ในการจัดทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศค่ะ ข้อที่สามค่ะ เห็นชอบการส่งชุดสำรวจร่วมไปลงสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนในพื้นที่ระหว่างหลักเขตแดนที่ทั้งสองฝ่ายมีความเห็นตรงกันค่ะ ในพื้นที่ที่ใช้ลำน้ำหรือเส้นตรงเป็นเส้นเขตแดนค่ะ โดยมอบหมายใช้ เจ ที เอส ซี ไปหารือและจัดทำข้อกำหนดทางเทคนิคร่วมกันต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สี่ เห็นชอบให้มีการจัดทำข้อกำหนดทางเทคนิคการเดินสำรวจในพื้นที่ตอนที่หกค่ะ จากเขาสัตตโสมจนถึงหลักเขตแดนที่หนึ่งช่องสงามจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นประเด็นคงค้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ โดยมอบหมาย เจ ที เอส ซี จัดทำข้อกำหนดทางเทคนิคการเดินสำรวจไปพร้อมๆกับการจัดทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศเพื่อเสนอต่อ เจ บี ซี ต่อไปค่ะ